สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D ความเดิมตอนที่แล้วบากิ suplex ยูจิโร่ไปหนึ่งทีและยูจิโร่ก็ลุกขึ้นมายืนบากิก็ต่อยไปที่หน้าต่อยลำตัวและก็เตะไปที่หน้าอีกครั้งหนึ่งทันใดนั้นเองในขณะที่บากิเตะอยู่ยูจิโร่ก็ใช้ฝ่ามือทั้งสองตบไปที่บ้องหูลูกชายของตัวเอง ตอนที่302ตัวแทนของภาพบนผนัง ทั่วทั้งจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ต้องรับรู้ว่าทั้งหมดมันจบแล้ว ในขณะที่บากิโดนตบบ้องหูนั้นบากิก็นึกถึงแม่เพราะว่าแม่ของเขานั้นก็โดนยูจิโร่ตบบ้องหูแบบนี้เช่นกัน ซึ่งก็ถ่ายไปที่ใบหน้าของบากิใบหน้านี่ก็บี้เลยทีเดียว ก็ยังเป็นรูปฝ่ามือของยูจิโร่ที่ค้างไว้ที่หูของบากิ ตัดฉากมาที่พีระมิด ชายคนหนึ่งกล่าวยังกับว่ายืนอยู่บนฐานทัพของ UFO เลยแฮะ พูดอะไรน่ะเราเข้าไปนอนรอในรถจนกว่าพวกเขาจะกลับมาเหอะ ตัดฉากมาภายในพีระมิดมีใครเคยเห็นอะไรแบบนี้บ้างไหม มันเป็นภาพเรื่องราวที่สวยงามมาก พวกเขาได้สร้างศิลปะอันยิ่งใหญ่ ซึ่งภาพที่เขาเห็นกันนั่นก็คือภาพของปีศาจตัวใหญ่กำลังปะทะกับปีศาจตัวเล็ก ศาสตราจารย์ครับ นี่เป็นภาพของคนสองคนที่คล้ายกันใช่ไหมครับใช่แล้วคนในภาพเป็นคนเดียวกันกับภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้แต่ว่าศาสตราจารย์ครับ ปีศาจตัวเล็กดูเหมือนจะหันหน้าไปอีกทางนะครับ หรือว่าบางทีพวกเขาอาจจะเป็นพ่อลูกกัน ทั้งสองคนนี้เป็นไปได้มากว่าจะเป็นพ่อลูกกัน ยังไงก็เถอะนี่มัน มีกลุ่มคนมากมายอยู่ด้านหลังของปีศาจตัวใหญ่ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้สนใจรายละเอียดมากนักจนถึงเมื่อกี้แต่ถ้าเธอลองสังเกตดูดีๆตรงนี้มีผู้คนหลากหลายประเภท ต่างเชื้อชาติต่างเพศต่างอายุ ดูเหมือนว่าพวกเขามารวมตัวกันเพื่อมาดูปีศาจสองคนนี้ หรือบางทีก็แค่มายืนอยู่เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ปีศาจตัวใหญ่เท่านั้นเขาเก่งจริงๆใช่แต่บางที ตัดฉากมาที่สนามต่อสู้ยูจิโร่กล่าวแกอาจจะไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดแกจะได้ยินแค่เฉพาะเสียงดังๆจิฮารุกล่าวขอโทษครับบอส พวกเราเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้ว ผมจะเปิดทางให้ดีไหม ฮานายามะกล่าวไม่ต้องตรงนี้ก็ดีแล้ว ยูจิโร่กล่าวยูจิโร่กับบากิมองจากตรงนี้ สิ่งที่เราทำสำเร็จในวันนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกตลอดไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการต่อสู้นี้จะไม่มีอีกแล้วยูจิโร่ก็วางตัวบากิลงและก็นำมือออกนั่นก็ทำให้เห็นเลือดที่กระเซ็นออกมาจากหูของบากิเล็กน้อย ยูจิโร่กล่าวดังนั้นเพื่อที่จะไม่ให้มีอะไรผิดพลาด จะต้องหาทางป้องกันไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกยูจิโร่ก็จับแขนบากิมา จากนั้นก็นำมือของบากิมาวางไว้บนฝ่ามือของตัวเอง เริ่มจากนิ้วเล็กๆของแกแบบนี้เรียงไปเรื่อยๆจนได้แบบนี้ ตอนที่303วิธีกำหมัด ในโลกนี้มีเครื่องมือมากมาย บากิในวัยเด็กกล่าวเครื่องมืองั้นหรอ ยูจิโร่ในวัยหนุ่มกล่าวต่างก็ใช้กับงานเฉพาะอย่างในชีวิตประจำวันของเรา แต่ก็ไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่ใช้ บากิในวัยเด็กถามอะไรหรอครับ ยูจิโร่กำหมัดและกล่าวว่าสิ่งนั้นก็คืออาวุธ ไม่ว่าจะเป็นค้อน ดาบ หรือแม้กระทั่งหอก ฉันจะแสดงให้ดูโดยเริ่มจากค้อน ยูจิโร่ในวัยหนุ่มก็จับท่อนแขนของบากิในวัยเด็กมา แกต้องเริ่มจากงอนิ้วแบบนี้ เอาปลายนิ้วไว้ตรงข้อ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆทีละนิ้ว นั่นแหละดี ทีนี้ก็เริ่มทำตามพ่อนะ เริ่มจากนิ้วนี้ ค่อยๆพับลงมาแบบนี้ และสุดท้าย ใช้นิ้วโป้งกำให้แน่น รู้ไหมว่าแกกำลังกำอะไรไว้อยู่ พลังไงล่ะ แกกำพลังไว้อยู่ในกำปั้นของแกเอง ตัดฉากมาที่ปัจจุบัน มีคำของยูจิโร่วัยหนุ่มแทรกเข้ามาว่ากำมันเอาไว้เพื่อใช้ในการต่อสู้ของแก บากิคิดว่าพลังอยู่ในกำมือของฉัน ตั้งแต่มนุษย์ได้ถือกำเนิดขึ้นมา จากอดีตจนถึงปัจจุบัน นี่คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุด และมันก็อยู่ในกำปั้นคู่นี้ของฉัน รู้สึกถึงพลังในกำปั้น อยู่อย่างเรียบร้อยภายใต้นิ้วโป้ง ปล่อยตัวตามสบาย ให้ทั้งหมดมาอยู่ที่กำปั้น ให้ร่างกายรับฟังสิ่งรอบตัว ยูจิโร่กล่าวโห แกคงยังไม่ลืมสินะ บากิคิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่พ่อได้ถ่ายทอดความรู้ของตัวเองให้ฉัน จิฮารุกล่าวบอสครับ น่าจะอีกประมาณ10แถวถึงจะไปถึง เอาไงต่อดีครับ ให้ผมเปิดทางให้อีกรอบไหมครับ ฮานายามะกล่าวไม่ต้อง ตรงนี้ก็ดีแล้ว บากิคิดว่าไม่ต้องคิดเรื่องป้องกัน ยืนให้มั่นคง ทิ้งน้ำหนักลงที่เท้า ใช้ปลายเท้าอีกข้างหนึ่งแตะพื้นไว้ ทำเพียงแค่พุ่งออกไปข้างหน้าพร้อมกับพลังที่อยู่ในกำปั้น ไม่ต้องใส่ใจอะไรทั้งนั้น บากิและยูจิโร่ต่างคนก็ต่างจิกเท้าลงไปที่พื้น และก็พุ่งออกมา ทุ่มเททุกอย่างในชีวิตลงไปในกำปั้น สยบทุกสิ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้า ไม่เกี่ยวกับว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน บากิก็ต่อยไปที่หน้าของยูจิโร่ ไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวาย ยูจิโร่ก็ต่อยมาที่หน้าของบากิ เพราะนี่คือวิธีที่พิสูจน์ว่าใครแข็งแกร่งที่สุด บากิและยูจิโร่ก็กระเด็นออกจากกัน ตอนที่304 การเปรียบเทียบ หลังจากบากิกับยูจิโร่แลกกันคนละหมัด ทั้งสองคนก็กระเด็นออกจากกัน มีคำอธิบายว่าไม่ใช่แค่กำปั้น แค่ชกเข้าไปที่หน้า เสียงที่ดังออกมามันเหมือนกับเสียงรถบรรทุกชนกัน บากิกับยูจิโร่ที่กระเด็นออกมา ก็เบรกเท้าลาก จากนั้นทั้งสองคนก็ตั้งท่าจิกเท้าลงไปที่พื้นอีกครั้งหนึ่ง และก็บิดลำตัวเพิ่มความเร็ว และทั้งสองคนก็บุกเข้าไปต่อยกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็เป็นหมัดที่ค่อนข้างรุนแรง เพราะทั้งบากิและยูจิโร่ก็เกือบจะล้มเหมือนกัน ผู้คนกล่าวเสียงดังชะมัด ไม่น่าเชื่อเลย ดอปโปคิดว่าที่แล้วมาฉันได้ผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้าย ด้วยการพิชิตเหล่าคนอันตรายพวกนั้น จัดการให้ราบคาบ ใช้เพียงแค่ศิลปะการต่อสู้ ร่างกายของคนเรามีจุดชีวิตอยู่มากมายซึ่งสามารถโจมตีได้โดยใช้ศิลปะการต่อสู้เมื่อรู้แล้วว่าจะต้องป้องกันตัวเองจากการโจมตี แต่นี่คือการปลดปล่อยตัวเองสู่ความเหนือขีดจำกัด มันไม่ใช่อะไรทั้งนั้น ไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่ต่างจากศิลปะการต่อสู้บากิกับยูจิโร่ก็ง้างหมัดเข้าหากัน และในฉากถัดมาทั้งสองคนก็ต่างอัปเปอร์คัตเข้าหากัน ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นมันเป็นแค่การเปรียบเทียบพลังของคนสองคน ผู้ชนะจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแท้จริง ชายคนหนึ่งกล่าวเฮ้ยบ้าชิบหายแล้วก็มีคนคนหนึ่งเดินแทรกเข้ามาผู้คนก็กล่าวว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยจะเดินแทรกทำไมชายคนนี้ก็บอกขอโทษครับชายคนนี้ก็เป็นชายผิวเข้มเดินมาข้างหน้า ผู้คนกล่าวอะไรกันอย่าบังสิวะใครน่ะชายคนนี้ก็มองไปที่การต่อสู้แล้วก็กล่าวว่าเขาคือออก้าจริงๆและชายผิวเข้มคนนี้ก็ยกมือขึ้นมาภาวนาจากนั้นก็คุกเข่าแล้วก็ก้มหน้าภาวนาอย่างใจจดใจจ่อ ตอนที่305เมื่อการต่อสู้ใกล้จบลง ชายคนนี้ก็ก้มหน้าภาวนาอยู่ผู้คนกล่าวอะไรกันใครน่ะเขากำลังทำอะไรอยู่คุกเข่าทำไมน่ะ กำลังภาวนาอยู่งั้นหรอ ผู้คนต่างพากันงงฮะเขามาได้ยังไงน่ะ ทุกคนที่นี่ดูเหมือนจะสงสัยเกี่ยวกับท่าทีของชายคนนี้ กลุ่มผู้คนมากมายค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกด้านหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งก็นั่งภาวนาอยู่เช่นกันและกล่าวว่าออก้า ซึ่งบากิกับยูจิโร่ก็ยังคงแลกหมัดกันอยู่อย่างต่อเนื่อง ก็ผลัดกันต่อยหน้าไปถึง3ฉากจนฉากที่4ยูจิโร่ก็ต่อยไปที่ลำตัวของบากิและบากิก็ยังคงต่อยไปที่ใบหน้าอยู่เช่นเคย พอซูมออกมาก็เป็นฉากให้เห็นว่าผู้คนนั้นมาชมเป็นจำนวนมากแล้วก็เกิดเสียงดังสนั่น ชายคนหนึ่งกล่าวโอ้แม่เจ้าโว้ยไม่ขยับออกจากที่เลยไม่มีใครยอมถอยเลยสักก้าว พวกเขากำลังวัดกันว่าใครแข็งแกร่งที่สุดอยู่ใช่ไหมนั่น โตกุงาวะกล่าวทำไมพวกเขาต้องทำแบบนี้ด้วยนะ โอลิเวอร์กล่าวในเมื่อปักหลักแลกหมัดกันแบบนี้ต้องมีแค่คนเดียวที่จะสามารถอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้ และสรุปจิฮารุกับฮานายามะมันก็มายืนอยู่ด้านหน้าเท่ากับว่ามันก็แทรกมาเรื่อยๆจิฮารุกล่าวบอสครับ พวกเขาแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อชายคนนั้นฮันมะยูจิโร่ออกา จะเป็นยังไงถ้าลูกพี่จะลองสู้กับเขาสักครั้ง ฮานายามะนิ่งและตอบว่าฆ่าตัวตายชัดๆจิฮารุกล่าวถ้าอย่างนั้น เราจะสู้ต่อจากพวกเขาไหมครับ ฮานายามะตอบว่าไม่อยู่ตรงนี้เงียบๆแหละดีแล้วจิฮารุบอกครับผู้คนด้านหลังกล่าวบังสมิธเลย ดอปโปคิดว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มัน ฉันไม่อาจจะทำอะไรต่อไปได้อีกแล้วจนกว่าการต่อสู้นี้จะจบลง เมื่อการแลกหมัดครั้งนี้จบลงนั่นก็จะเป็นการตัดสินผลแพ้ชนะ ตอนที่306เผชิญหน้ากับศัตรู ผู้หญิงคนหนึ่งก็กำลังพนมมือมีคำอธิบายว่าคนที่อ่อนแอ คนอ่อนแอ คนอ่อนแอ อ่อนแอ ผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าคนอ่อนแอเหล่านั้นคือปีศาจ แน่นอนว่าชายคนนี้อยู่ฝ่ายเดียวกันกับพวกเขา ก็เป็นฮันมะยูจิโร่ในวัยหนุ่มที่กำลังโกรธจัด คนอ่อนแอ มีคนเหล่านี้อยู่ที่เบื้องหลัง เป็นพวกเดียวกันกับคนเหล่านี้งั้นหรือเปล่าเลย ฝ่ายเดียวกันกับความชอบธรรมต้องเป็นเช่นนั้นแน่แต่ไม่ใช่ มันคือความแข็งแกร่งจนเหล่าผู้ที่อ่อนแอต้องยอมรับยกย่องบูชา และยอมติดตามที่ตรงนั้นยังมีกลุ่มทหารที่เข้มแข็งอยู่ด้วย แต่ทว่าเขาได้ตัดสินใจทำสิ่งหนึ่ง เขาได้ยืนอยู่ต่อหน้าเหล่าทหารพวกนั้นเป็นความกล้าหาญที่เหนือกว่าพวกคนอ่อนแอจะคิดฝันได้ ก็เป็นฉากที่ยูจิโร่ในวัยหนุ่มกำลังต่อสู้กับทหารเพื่อปกป้องคนอ่อนแอ ผู้คนที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรม ผู้คนที่ยากไร้ทั้งหมดทุกคนได้เห็นการขัดขืนของเขา รอบตัวเต็มไปด้วยซากศพสังหารหมู่อย่างกระหายเลือด เรื่องนี้ได้ถูกเล่าต่อๆกันออกไปว่าคนผู้นี้มีพละกำลังอันน่ากลัวแต่มันไม่สำคัญหรอก ในเมื่อเขาทำคนเดียวคนเดียวคนเดียว เขาฆ่าคนทั้งหมดนั้นเพียงลำพัง และอีกไม่นานนักเขาก็ไปยังประเทศที่มีอำนาจมากที่สุดโดยไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ชายผู้นี้ เขาถูกเรียกว่าออกาปีศาจที่แท้จริง เพื่อที่จะปกป้องตัวเองจากอุ้มมือของพระเจ้า ด้วยเงินมหาศาล เหล่าผู้ที่อ่อนแอยากไร้ ด้วยความแข็งแกร่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกซึ่งสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งโดยการคุกคามอย่างร้ายกาจดังของขวัญจากพระเจ้าเฉกเช่นทูตสวรรค์ ตอนที่307กำปั้นของชายโฉด ท่ามกลางหมู่ตึกมากมายเต็มไปด้วยฝูงชนจนไม่มีแม้แต่ที่ว่าง ฝูงชนเป็นหมื่นๆคนมีคนมากมายอยู่ไปทั่วทุกที่ ต่างมาเพื่อฟังดนตรีอันแสนไพเราะในคืนที่พิเศษนี้ บนเวทีที่มีเพียงพ่อกับลูกแค่สองคน เริ่มไปอย่างช้าๆทีละนิด พวกเขาค่อยๆถูกดึงเข้าไปด้วยพลังของสองพ่อลูกคู่นี้ใกล้เข้าใกล้เข้าอีกถูกครอบงำด้วยความต้องการ ที่จะดูให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะดูการต่อสู้นี้ให้ชัดเจนที่สุดด้วยตาของตัวเองและจดจำไว้ในสมองตลอดไปในฉากนี้ก็ทำให้เห็นว่าผู้คนเนี่ยเข้ามาชมใกล้มากขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกของบากิที่ต่อยใส่พ่อ ความทนทานกำปั้นที่ต่อยใส่หน้าผิวหนังน้ำหนักคางแรงกระแทก หมัดอันทรงพลังของผู้เป็นพ่อ ต่างมองหามุมที่ดีที่สุดเพื่อให้กำปั้นปะทะได้รุนแรงที่สุดบากิกับยูจิโร่ก็รวมหมัดใส่กันเท้าทั้งคู่ของพวกเขา เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด ปัญหาครอบครัว ถูกเก็บไว้ด้วยการถ่ายทอดทางทีวีเก็บไว้ทางโทรศัพท์มือถือ จากในห้องจากอีกฟากหนึ่งของประเทศจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ตัดฉากมาที่สำนักชินชินไคคาซึมิคิดว่ากำลังดูอยู่หรือเปล่านะพ่อเห็นหรือเปล่าการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองคน ตัดฉากมาที่โกคินี่การต่อสู้ในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่นะ หวังว่าจุดๆๆตัดฉากมาที่บ้านหลังหนึ่งแจ็คฮันมะที่นั่งคุกเข่าก้มหน้าอยู่ ก็คิดว่าพ่อและตะโกนออกมาว่าสักวันฉันจะไปต่อสู้กับพ่อที่นั่นให้ได้ มีคำอธิบายว่าแกควรจะภูมิใจในตัวเองได้แล้วนะ ผู้คนก็เริ่มเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะยูจิโร่นั้นไม่ได้ต่อยบากิแล้วการแสดงความรักตอบต่อลูกชายโดยการกอดต้องทำท่าทางแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งในตอนนี้ยูจิโร่ก็กางมือออกพ่อได้คลายกำปั้นออกและเปิดอ้อมแขนอย่างอ่อนโยน ตอนที่308อ้อมกอดจากพ่อ ก็เป็นฉากที่ยูจิโร่โดนบากิรัวหมัดใส่ในขณะที่เขากำลังกางแขนอยู่ บากิก็ยังคงย่ำเท้าและต่อยไปอย่างต่อเนื่อง ฮานายามะโตกุงาวะดอปโปและพิกเคิลก็ต่างพากันทึ่ง อะไรก็ตามที่ได้เห็นอะไรก็ตามที่ได้ยิน แน่นอนว่าหมัดของฉันได้อัดไปที่กล้ามเนื้อของพ่อตั้งแต่หมัดแรกจนถึงตอนนี้ฉันแน่ใจว่าได้อัดไปที่พ่อแน่ๆรู้สึกชาที่หมัดมากขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมระหว่างฉันกับพ่อ บากิก็ยังคงต่อยฮันมายูจิโร่อยู่อย่างต่อเนื่องในขณะที่ต่อยอยู่นั้นบากิก็คิดว่าทำไมพ่อถึงหยุดชกเพราะอะไรกันนะ ทำไมถึงไม่ตอบโต้ทำไม ผมรอเวลานี้มานานแล้วนะทำไมถึงได้หยุดชกซะล่ะ ทำไมถึงไม่ตอบโต้มาอีกล่ะมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการต่อสู้นะ มันจำเป็นจริงๆฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกกอด เมื่อฉันได้สู้กับพ่อและในขณะที่บากิกำลังง้างหมัดต่อยยูจิโร่นั้นก็โดนพ่อของเขานั้นกอดรัดนั่นก็ทำให้บากิอึ้งและก็หยุดต่อยไปชั่วขณะ ตัดฉากมาที่ทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกาเวลา 8:30 น.ผู้หญิงคนหนึ่งเคาะประตูก๊อกก๊อกและถามว่าท่านประธานาธิบดี ประธานาธิบดีก็ไม่ได้ตอบเขาจึงเคาะอีกก๊อกก๊อกท่านประธานาธิบดี จากนั้นก็เปิดประตูเข้ามาดู ประธานาธิบดีก็ดูการต่อสู้ของสองพ่อลูกนั้นทางทีวีอยู่ เขาก็เลยถามว่ากำลังทำอะไรอยู่คะ ประธานาธิบดีก็ดูอย่างใจจดใจจ่อ ผู้หญิงก็เลยถามซ้ำว่ากำลังดูถ่ายทอดฟุตบอลโลกอยู่งั้นหรือ ประธานาธิบดีก็หันมากล่าวว่าอย่ามารบกวนฉันพร้อมกับปล่อยออร่าแห่งความเป็นเจ้านายผู้หญิงถามคุณกำลังดูอะไรอยู่น่ะ ตัดฉากมาที่สนามต่อสู้ บากิที่โดนยูจิโร่กอดและจับตัวขึ้นนั้นก็งงว่าพ่อของเขานั้นกำลังจะทำอะไร ส่วนยูจิโร่ก็ทำหน้าตาปลื้มปิติในฉากถัดมายูจิโร่ก็กอดรัดไปที่บากิอย่างรุนแรงและก็เกิดเสียงดังสนั่น